สนับสนุนโดย สิงห์ คอร์ปอเรชั่น
นักเดินทางในวันนี้ถือได้ว่าเป็นภาคพิเศษนะครับที่พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่เมืองลอสแองเจลิสประเทศสหรัฐอเมริกาในรัฐแคลิฟอร์เนียนะครับ ผมมาที่นี่เพื่อที่จะให้คุณผู้ชมได้เห็นความเกี่ยวพันระหว่างบรรยากาศในการเลือกตั้งประธานาธิบดีนะครับแน่นอนผลที่ออกมานั้นหลายคนอาจจะมองว่าห่างไกลกับคนไทยเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นใครมากระทบกับไทยนั้นไม่น่าจะมากมายมากนักนะครับผมเลือกที่จะมาที่ แอล เอ เพราะว่ามีสีสันต่างๆมากมายที่เกี่ยวข้องกับคนไทยแล้วก็มีกรณีศึกษาที่น่าสนใจในเชิงธุรกิจเป็นอย่างมากนะครับคุณผู้ชมครับต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาเศรษฐกิจสหรัฐนั้นประสบความสำเร็จต่อเนื่องหลายๆอย่างบูมนะครับยอดจำหน่ายของสินค้าบางอย่างมากกว่า จี ดี พี ของบางประเทศด้วยซ้ำไปพูดง่ายๆนั่นก็คือ Apple นั่นก็คือ iPad นั่นก็คือ iPhone นั่นเองนะครับที่ผ่านมาต้องบอกคุณผู้ชมรายการนักเดินทางไม่ใช่รายการท่องเที่ยวล้วนๆนะครับเพราะเรามีเกร็ดความรู้มีเรื่องราวที่น่าสนใจเอามาฝากกันด้วยวันนี้อยากจะสะท้อนเรื่องราวของเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องกับภูมิประเทศภูมิศาสตร์และก็เรื่องราวทางวัฒนธรรมและแนวโน้มทางเศรษฐกิจของทางสหรัฐอเมริกาครับผมอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาอันนี้คือภาพใหญ่และในภาพใหญ่มีรัฐครับผมอยู่ในรัฐแคลิฟอร์เนียที่ผ่านมาผมเคยพาคุณผู้ชมไปที่ซานฟรานซิสโกซึ่งเป็นเมืองแห่งนวัตกรรมเรื่องราวของความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีมี Palo Alto มี Head Office ของ Google Office มีเรื่องราวของการผลิตนวัตกรรมใหม่ๆมากมาย YouTube มากมายนะครับอยู่ในนั้นก็ใช้หลักการก็คือว่าใช้สมองของคนอเมริกันแต่ว่าใช้พลังจากพื้นที่ต่างๆทั่วโลกรวมไปถึงสินค้าต่างๆถ้าหากมีการผลิตในประเทศที่มีค่าแรงสูงที่สุดแล้วอเมริกันก็จะได้รับประโยชน์จากตัวเลขจากรายได้นั่นเองนั่นก็คือหลักการที่มาง่ายๆนะครับที่เราเห็น Apple มีการผลิต iPad ในรุ่นที่สี่ที่มีออกไปไม่นานมินิ iPad รวมไปถึง iPhone ห้า คิดสร้างสรรค์ในอเมริกาอเมริการับเงินมากที่สุดแต่ว่าไปผลิตในประเทศจีนซึ่งมีต้นทุนที่ต่ำมากๆแน่นอนนะครับประเทศจีนอาจจะได้อะไรไม่มากมายแต่ปัญหาที่ตามมาก็คือว่าอุตสาหกรรมในประเทศนั้นก็มีจำนวนลดน้อยลงแน่นอนนะครับไม่ว่าประเทศจะมีการพัฒนามีความก้าวหน้าไปมากแค่ไหน แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วบุคคลที่เป็นแรงงานชั้นล่าง แรงงานที่อยู่ชั้นล่างที่สุดของประเทศนั้น ทุกประเทศมีหมด ที่นี่ก็มีปัญหาในลักษณะนั้น จึงมีแนวความคิดใหม่ขึ้นมา คือคิดผลิตและสร้างในสหรัฐอเมริกา ที่ผมพูดมาตั้งนาน ผมเปิดหน้าที่นี่เพื่อที่จะชี้ให้คุณผู้ชมให้เห็นนะครับว่า ผมอยู่ที่โรงงานของ American Apparel นี่คือโรงงานผลิตการ์เมนต์เสื้อผ้าที่อยู่ในอเมริกา ประเทศไทยเขาบอกว่าเรื่องของ branding กำลังมีปัญหารวมไปถึงการผลิตกำลังที่จะสูญเสียตลาด แต่ที่นี่ยังคงอยู่ได้ และก็ใช้ ย้ำหลักเกณฑ์ของเขาก็คือว่าคิดผลิตในสหรัฐอเมริกา แม้ว่าค่าแรงจะเป็นสิ่งที่หลายคนมีความกังวล แต่เขาบอกว่า Industrial Revolution มีการพัฒนาเรื่องของอุตสาหกรรม และมีการใช้แรงงานในประเทศ ซึ่งเป็นแนวความคิดใหม่ ตอนนี้หลากหลายผลิตภัณฑ์หลากหลายสินค้ากำลังถูกรณรงค์ว่าให้กลับมาผลิตที่อเมริกา นี่คือหนึ่งในมิติความลึกที่นักเดินทางจะมาบอกคุณผู้ชมในวันนี้ แต่ว่าลอสแองเจลิสยังมีอีกหลากหลายเรื่องราวที่น่าสนใจให้คุณผู้ชมได้ติดตามในวันนี้ครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาในจุดที่คุณผู้ชมอาจจะไม่ค่อยได้เห็นนักในลอสแองเจลิสหรือว่า แอล เอ นะครับ ที่เห็นนี้เป็นจุดที่เป็น downtown ของเมืองลอสแองเจลิสซึ่งเต็มไปด้วยโรงงานอุตสาหกรรมแล้วก็ธุรกิจขนาดกลางขนาดย่อมมากมายนะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้คึกคักมากกว่าแต่ก่อนนะครับ เพราะว่ามีหลากหลายธุรกิจเริ่มที่จะกลับเข้ามาใช้พื้นที่แห่งนี้ในการที่จะสร้างธุรกิจให้เกิดความยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง และในจุดหมายต่อไปเรียกได้ว่าคุ้นมากๆนะครับสำหรับคนไทยโดยเฉพาะคอภาพยนตร์กับย่านฮอลลีวูดครับ
Love, love will keep us together. Think of me, babe, whenever some sweet talking girl comes along, singing a song. Don't mess around.
ผมอยู่ในบริเวณฮอลลีวูดนะครับ ชื่อว่าฮอลลีวูดหลายคนก็คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีแล้วนะครับ ที่นี่ก็เป็นอาณาจักรเรื่องของภาพยนตร์ เป็นแหล่งในการผลิตแหล่งในการสร้าง แล้วก็ถือได้ว่าเป็นการ ส่งออกทางวัฒนธรรมของทางสหรัฐอเมริกาไปทั่วโลกนะครับ หลายคนรู้จักเรื่องของหนังเกาหลี ภาพยนตร์เกาหลีที่ กำลังกระจายความนิยมแล้วก็เผยแพร่ทางวัฒนธรรมไปในแถบเอเชียอย่างมาก รวมไปถึง เคป๊อป หรือเรื่องล่าสุดนะครับ เรื่องของเพลงเรื่องของมิวสิกวิดีโอที่หลายคนรู้จักกันดี แต่ว่าเริ่มต้นนั้นคงจะเป็นที่สหรัฐอเมริกาแห่งนี้นะครับ ที่ได้มีการกระจายเรื่องของวัฒนธรรม แล้วก็ทำให้มีการสร้างรายได้สร้างมูลค่าต่างๆ มากมายนะครับ คุณผู้ชมครับก็อดซิลล่าก็ถือว่าเป็นหนึ่งในดาราหนังชื่อดังนะครับ ที่มีโอกาสได้มาอยู่ใน Hollywood Walk of Fame ด้วยนะครับ วันนี้เราไม่มีโอกาสเข้าไปประทับฝ่ามือด้านใน เพราะว่ามีอีเวนต์พิเศษอยู่ในบริเวณนี้นะครับ แต่ว่าตรงเนี้ย Hollywood Walk of Fame ซึ่งมีความยาวกว่าประมาณ สองถึงสาม ไมล์เนี่ย ก็เต็มไปด้วยดาว ห้า แฉกนะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์นี่ฮะที่เป็นแผ่นเผือกแล้วก็มีนี่เลยสัญลักษณ์ของตัวกล้องเนี่ยนะครับ ใครชอบดาราคนไหนก็สามารถที่จะถ่ายภาพร่วมกับที่ระลึก ซึ่งซึ่งเป็นที่ระลึกกับเราได้ อย่างผมเนี่ยนะครับ ชื่นชอบโรบินวิลเลียม เมื่อสักครู่ผมเห็นอยู่ไม่ไกลต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ คือตรงนี้มันไม่ใช่เพราะดาราฮอลลีวูดเท่านั้นนะครับ ผู้คนในวงการบันเทิงเนี่ยกว่า ห้า วงการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนี่ฮะ ตัวหนังก็เป็นตัวเนี้ย หนังชาลแบรนสัน ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของเพลง นะฮะ เป็นแผ่นซีดี ใช่ไหมครับ อ่า นี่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 อ่า พี่ช่างภาพหมุนหน่อยฮะปึ๊บ นี่ครับ โรบินวิลเลียม นี่ก็จะเป็น รูปของเขา ยังมีอีกหลายคนนี่ครับ อ้าว นี่ คนชอบเยอะ ก็ต้องถ่ายกันเป็นธรรมดานะฮะ จอห์นทราโวลตาแล้วก็มีอีกหลากหลายคนนะครับ เต็มถนนไปถึงนู่นเลยนะครับ ความยาวกว่า สองถึงสาม ไมล์กว่า สองพัน star ก็ ผมไม่มีความรู้มาก่อนนะครับ ว่ามีดาราไทย ได้มีโอกาสได้มาประดับดาวอยู่บนนี้หรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวการ์ตูนหรือว่าตัวที่เป็น figure นักแสดงที่อยู่บริเวณนู้นกันครับ คุณผู้ชมครับ ระหว่างที่ผมกำลังถ่ายทำรายการโดยที่ตั้งกล้องไว้บนพื้นปรากฏว่ามีผู้ที่เดินผ่านไปผ่านมาเกิดมีปากเสียงกับแคทวูแมน แล้วก็มาริลินมอนโรอย่างที่เห็นล่ะครับ ผมก็เลยต้องแปลงร่างจากนักเดินทางไปเป็นนักข่าวไปเก็บภาพมาให้เห็นกันนะครับว่า ความรุนแรงบนท้องถนนนั้นเป็นอย่างไร ซึ่งทั้งหมดทั้งปวงนี้ผมเชื่อว่าเกิดจากผู้ชมเองซึ่ง ไม่ค่อยที่จะมีมารยาทมากนักประกอบกับนักแสดงที่ขาดความอดทนอดกลั้นจนทำให้เป็นภาพอย่างที่เห็นนี่แหละครับ คุณผู้ชมครับเราจะพักจากฉากความรุนแรงไปดูทัวร์บ้านดารารวมไปถึงสถานที่ยอดนิยมของดารากันบ้างดีกว่านะครับ ทัวร์นี้เรียกร้องความสนใจโดยเจสมิลเลอร์ซึ่งหลังจากที่เขาได้เรียกแขกด้วยลีลาที่ยียวนกวนประสาทแล้ว เขาก็เริ่มที่จะออกเดินทางเขานั้นพาคุณผู้ชมไปในจุดต่างๆนะครับพาไปเคาะประตูบ้านดาราซึ่งก็โดนด่ามาบ้างนะครับโดนตำหนิมาบ้างโดนจะเรียกตำรวจจับบ้าง อย่างที่เห็นในวันนี้เขาพาไปที่บ้านของดร.ฟิล บ้านไมเคิลแจ็กสันรวมไปถึงบ้านคนดังๆอีกมากมาย ไปดูลีลาการทำทัวร์ที่มีเอกลักษณ์ของเขากันนะครับ
Okay, next spot. This is the Playboy Mansion right here. Hey, what's up, Hef? Normally he comes out, you know what I'm saying? What's up, player? Yo, is Hef home? We got some people here from Charlotte trying to hang out with Hef. You know what I'm saying? It's like a Make-A-Wish Foundation style thing.
Can't make that happen with a guy.
Uh, what about me, dog?
If you had maybe a girl with you, maybe.
Uh, we got girls in the truck.
How old are they?
They're all eighteen plus, you know what I'm saying? Hell yeah, what's
วันนี้ขอพูดถึงเรื่องธุรกิจกันบ้างนะครับ ข้างหลังผมนี้ก็คือแบรนด์ American Apparel นะครับ เป็นแบรนด์เสื้อผ้า หลายคนอาจจะมองว่าเดี๋ยวนี้เสื้อผ้าเป็นธุรกิจที่พระอาทิตย์กำลังตกดินนั่นหมายความว่าเป็นธุรกิจที่ไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่โดยเฉพาะในหลาย ๆ ประเทศนะครับ ยุโรปเองนั้นเสื้อผ้าหลายแบรนด์ที่เป็นของทางฝรั่งประเทศที่หรูหรากลับไปผลิตในแหล่งการผลิตที่มีค่าแรงที่ต่ำกว่า อย่างพวกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์คิดในอเมริกาแต่ว่าไปผลิตที่เมืองจีน แต่ว่า American Apparel เขาบอกว่าเขาต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงมุมมองใหม่เขาบอกว่า คิดในอเมริกา ดีไซน์โดยอเมริกา แล้วก็ผลิตในอเมริกา ภาคภูมิใจ Made in Downtown Los Angeles คล้ายๆกับเมืองไทยที่มีช่วงเวลาหนึ่งก็บอกว่า Made in Thailand ครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่น่าสนใจจากฮอลลีวูดลอสแองเจลิสแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาครับ